สวัสดีครับ Next Level Learning กับ Mango Canvas วันนี้เราจะมาดูเรื่องของ Rubric กันครับ ผมอาจารย์โรเจอร์นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดให้ฟังนะครับว่า Rubric เนี่ยเป็นวิธีการอธิบายเกณฑ์ในการให้คะแนนนะครับกับนักศึกษา แล้วก็มีประโยชน์มากนะครับในการสื่อสารกับเขาว่าการประเมินแต่ละอย่างเนี่ยอาจารย์มีความคาดหวังอย่างไรนะแล้วก็เวลาอาจารย์ตรวจนะครับเจ้า Rubric เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือให้กับอาจารย์นะครับในการให้กับคะแนนกับเขาด้วย ฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับทำใน Mango Canvas อย่างไรเรามาดูด้วยกันครับ ก็ rubric นะครับ เดี๋ยวผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการแสดงตัวอย่างให้อาจารย์ดูเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ใน Mango Canvas นะครับของวิชาหนึ่งที่ผมสอนอยู่ ผมเข้ามาในส่วนของ assignment ครับก็ผมจะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น assignment ที่ให้นักศึกษามาเขียนรายงานครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของ rubric ที่ผมทำไว้ให้กับ assignment นี้นะครับ มีตัวชี้วัดอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่ง2คะแนน ตัวหนึ่ง3คะแนน แล้วผมก็เขียนคำอธิบายไว้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยคืออะไรดูอย่างไร ก็จะเห็นได้ว่า rubric เนี่ยจริงๆแล้วก็คือการอธิบายเกณฑ์นะครับ การประเมินของอาจารย์นั่นเองนะครับซึ่งผมเชื่อว่าอาจารย์ทุกท่านนะครับที่มีการให้คะแนนการประเมินเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมีเกณฑ์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการทำ rubric เนี่ยก็คือเป็นการขอให้อาจารย์เนี่ยคิดเกณฑ์เหล่านี้ไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็แจ้งนักศึกษาให้ทราบเขียนไว้ในระบบให้ทราบตั้งแต่ก่อนทำเลย ซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่านักศึกษาเวลาจะทำ assignment ใดๆนะครับ ถ้าเขาเห็น rubric เขาก็รู้ว่าความคาดหวังของอาจารย์อยู่ในด้านไหนบ้างนะตรงไหนคะแนนเยอะตรงไหนคะแนนน้อยเขาก็จะได้เลือกได้นะครับ ว่าเขาควรที่จะให้ความสำคัญกับตรงส่วนไหนของ assignment นั้น มีประโยชน์มากๆครับ นอกจากนั้นยังมีประโยชน์กับอาจารย์ด้วยในตอนให้คะแนนนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สมมติอาจารย์ทำ rubric แบบนี้ไว้แล้วนะครับ อาจารย์เวลาตรวจนะครับนะผมก็จะไปที่ตัว Speed Grader ซึ่งก็คือเครื่องมือในการให้คะแนนปกติใน Mango Canvas นะครับ ก็มาถึงที่นี่ปุ๊บนะครับ อาจารย์ก็ดู assignment ได้อย่างนี้เป็นไฟล์ PDF นะครับ ผมก็โหลดมาอ่านอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ rubric เนี่ย ตัว Canvas ก็จะมีที่ให้คะแนนนะครับว่าได้คะแนนเท่าไหร่ อย่างอันนี้เต็ม 5 นะครับ ผมก็ต้องพิมพ์เข้าไปได้ 3 ได้ 4 ได้ 5 แบบนี้ แต่พอมีการใช้ rubric นะครับ มันจะมีปุ่ม view rubric ขึ้น เมื่อกดแล้วนะครับ rubric ที่อาจารย์ทำไว้จะปรากฏขึ้นที่นี่ ซึ่งสะดวกมากครับ อาจารย์ประเมินเป็นหัวข้อเลย สมมติหัวข้อแรกได้เต็ม อาจารย์กด หัวข้อที่ 2 ได้เต็ม อาจารย์กดปุ๊บคะแนนจะขึ้นแล้วก็บวกกันให้เรียบร้อยว่าได้ 5 สมมติข้อแรกนะครับ สมมติไม่ได้เต็มนะ0ก็ไม่ใช่เนาะอาจารย์บอกได้ 1 อาจารย์ก็มาขีดในนี้นะครับว่าได้1นะข้อที่ 2 สมมติจาก 3 ได้ 2 คะแนน อาจารย์ก็มาขีดได้ ใส่คอมเมนต์ได้ด้วยนะครับว่าในเกณฑ์ประเมินที่ 1 เนี่ยเรามีคอมเมนต์อะไรให้กับนักศึกษา เช่นในที่นี้อาจจะบอกว่าทำไมเขาถึงได้1นี่เนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์รวมนะครับตรงนี้ได้ด้วยเนาะอาจารย์จะใส่ thumb up thumb up อะไรเงี้ยเข้าไปก็ได้นะนักศึกษาก็จะเห็นนะครับเวลาเขากลับเข้ามาดูคะแนนของ assignment นี้ว่าเขาได้คะแนนเท่าไหร่ แยกตามตัวชี้วัด non rubric แต่ละตัวเห็นคอมเมนต์ของอาจารย์ ฉะนั้นก็ อาจารย์ก็คงพอจะเห็นนะครับว่าตัว rubric เนี่ยเป็นเครื่องมือจริงๆสำหรับทั้งนักศึกษาแล้วก็กับตัวอาจารย์ด้วยนะครับเป็นวิธีการที่ทำให้การให้คะแนนของอาจารย์เนี่ยโปร่งใส เป็นการชี้นำนักศึกษานะครับว่าเวลาทำชิ้นงานเนี่ยความคาดหวังของอาจารย์มีอะไรบ้าง ทีนี้มีรายละเอียดอีกนิดหนึ่งครับเวลาอาจารย์จะทำตัว rubric นะครับ ผมจะขอกลับไปที่ วิชาของผม ก็ถ้าเป็น rubric ที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับจะเป็น rubric อย่างง่ายก็คือผมแค่ระบุว่ามีคะแนนเท่าไหร่บ้าง นะครับ แล้วก็อธิบายไปว่าแต่ละหมวดหมายถึงอะไรแต่จริงๆแล้วอาจารย์สามารถอธิบายระดับได้ด้วยนะครับ ผมจะให้ดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างนี้ ใน rubric ของผมอันนี้มีอยู่3ตัวชี้วัดนะครับแล้วนอกจากจะบอกว่าแต่ละตัวชี้วัดได้คะแนนเท่าไหร่แล้วนะครับยังมีการบอกด้วยว่าคะแนนแต่ละระดับเนี่ยคือแบบไหน นะครับเช่น ตัวแรกนะครับคะแนน2คะแนนถ้าได้เต็มนี่แปลว่าอธิบายได้ชัดเจน1นี่ก็คือไม่ครบถ้วนหรือขาดความชัดเจน0คือผิดสิ้นเชิงหรือไม่ส่งงาน ก็ อันนี้แล้วแต่อาจารย์นะครับว่าอาจารย์อยากที่จะลงรายละเอียดมากน้อยแค่ไหน นะก็จะเห็นได้ว่าก็เป็นเครื่องมือที่อาจารย์เลือกได้นะครับว่าจะลงรายละเอียดมากน้อยแค่ไหนก็ถ้าเป็น assignment ที่คะแนนไม่มากนะครับอาจารย์ก็อาจจะแค่แยกไว้นะว่าแต่ละตัวเนี่ย คะแนนเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น assignment ที่มีคะแนนค่อนข้างเยอะเช่นคะแนนรายงานคะแนน project presentation อาจารย์อาจจะลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับว่าโอเคแบบไหนได้คะแนนเท่าไหร่นะก็เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ใช่ไหมครับอาจารย์ก็เลือกได้ว่าจะลงรายละเอียดแค่ไหน นอกจากการทำ rubric เพื่อประเมินคะแนนแล้ว ยังสามารถที่จะใช้ rubric นี้ในการประเมิน learning outcome ได้ด้วยนะครับลองมาดูด้วยกันครับ ตัวอย่างจาก assignment หนึ่งของผมนะครับอันนี้เป็น final presentation ของโครงงานนะครับตัวโครงงานเนี่ยก็คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ใส่ไว้ใน rubric ของผมในตารางใหญ่เลย3ตัวแรกของผมเป็นเกณฑ์การให้คะแนนนะครับแยกเป็น3เกณฑ์อันนี้ก็ปกติที่เราก็ดูกันไปละ แต่ว่าถ้าสังเกตด้านล่างนะครับผมมีอีก3 rubric นะครับซึ่งสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ3 rubric ข้างล่างเนี่ยคือ learning outcome ของวิชานะครับคือ CLO นั่นเองผมบอกว่าตัว final project เนี่ยนะครับมันเป็นตัวชี้วัด learning outcome ของวิชานี้ได้3ตัว นะครับแล้วก็มีหลายระดับเลยนะครับนะเวลาวัดตัว learning outcome เนี่ยมีตั้งแต่ no evidence not below mastery near mastery mastery exceed mastery ก็เวลาประเมินนะครับมิติคะแนนอาจารย์ก็จิ้มด้านบนมิติของ learning outcome อาจารย์ก็จิ้มด้านล่าง แล้วในตัว Mango Canvas มันก็จะมีตัว Learning Mastery Gradebook นะครับคือมันมี Gradebook ธรรมดาไว้ดูคะแนน แล้วก็มี Learning Mastery Gradebook เอาไว้ดูผล Learning Outcome สามารถใช้เป็นหลักฐานนะครับในการประเมิน Learning Outcome ของวิชาของอาจารย์ได้ ฉะนั้นนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับถึงประโยชน์อีกแบบหนึ่งนะครับของการใช้ rubric ครับทีนี้อาจารย์เห็นประโยชน์ของ rubric แบบนี้แล้วอาจจะอยากทราบนะครับว่าถ้าอาจารย์จะสร้าง rubric เนี่ยอาจารย์จะต้องทำอย่างไรบ้างก็เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับ ก็ในหน้า assignment นะครับเดี๋ยวผมจะลองสร้าง assignment ใหม่ขึ้นมา 1 ตัว ชื่อว่า test ละกัน โอเคนะครับแล้วใน assignment นะครับโดยปกติถ้าอาจารย์เคยใช้นะครับเราก็จะสามารถ edit นะครับเพื่อกำหนดคะแนนอธิบายนักศึกษาว่า assignment นี่คืออะไร แต่ในส่วนของ rubric นะครับอาจารย์ไม่ต้องไปที่ edit อาจารย์มาที่ด้านล่างครับมันจะมีปุ่มบวก rubric อยู่ตรงนี้อาจารย์กดบวก rubric ครับ แล้วในนี้อาจารย์สามารถที่จะกำหนดตัว rubric ได้ เช่นตัวแรกนะครับผมกดที่เครื่องหมายดินสอนะครับบอกว่านี่คือเกณฑ์1ถ้ามีคำอธิบายก็อธิบายด้านล่างได้นะมันก็จะมีคำว่าเกณฑ์1ปรากฏขึ้น ตอนนี้มัน 5 คะแนนใช่ไหมครับ สมมติผมบอกว่า2คะแนนนะครับ default มันเป็นคำว่า full mark เนาะอาจารย์ก็อาจจะบอกว่าครบถ้วนสมบูรณ์หรือว่าอธิบาย อันนี้มันคงขึ้นอยู่กับ assignment นะครับอันนี้มันเป็นลักษณะการเขียนลอยๆ ไว้อย่างนี้ก่อนเนาะแต่ถ้าเกิด assignment ของอาจารย์ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับ เช่นเป็นเรื่องของวงจรไฟฟ้าอะไรเงี้ยอาจารย์ก็อาจจะระบุลงไปได้ว่า 2 เต็มเนี่ยมันต้องอย่างไร เสร็จแล้วก็0นะครับเป็นอย่างไร0อาจารย์ก็กด edit เพื่อแก้คำอธิบายได้ ถ้าอาจารย์อยากจะระบุด้วยว่า 1 คะแนนเนี่ยเป็นอย่างไรอาจารย์ก็กดบวกตรงกลางนะครับ นะแล้วก็ 1 คะแนนเนี่ยชื่ออะไรนะครับ ก็คืออาจจะมีผิดพลาดหรือไม่สมบูรณ์อันนี้ผมเขียนเป็นคำกลางๆไปนะครับ แค่นี้แหละนะครับ อาจารย์ก็ได้มา 1 ตัวชี้วัดละ อาจารย์อยากจะเพิ่มตัวชี้วัดอีกนะครับ อาจารย์ก็กดบวก criterion นะครับ new criterion แล้วก็บอกไปเลยอันนี้อาจจะเป็นเกณฑ์ 2 create criterion นะครับ ก็ได้มาอีก 1 แถวแบบนี้แล้วอาจารย์ก็แก้นะครับ เหมือนเมื่อสักครู่ หรือถ้าเกิดอาจารย์มีตัว rubric ที่เคยทำไว้แล้วนะครับ อาจารย์ก็สามารถที่จะไปกดไฟล์ rubric ด้านบนนี้ได้ครับ ก็จะมีการแสดง rubric ของไม่ใช่แค่วิชาอาจารย์นะครับ มีวิชาอื่นๆ ที่อาจารย์เคยสอนอาจารย์ไปหา rubric ที่เคยทำไว้แล้วได้นะครับ ก็ถ้าอาจารย์ตั้งชื่อ rubric ไว้นะครับ อาจารย์ก็สามารถที่จะเข้าไปรีไซเคิลนะครับของเก่าที่เคยทำไว้ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมี option ให้เลือกนะครับ เช่น สมมติอาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากจะใช้คะแนนที่ได้จาก rubric เนี่ยเป็นคะแนนของ assignment นี้อาจารย์ก็ติ๊กที่ use this rubric for assignment grading นะกดเช็คที่นี่ แล้วก็กด create rubric ครับ มันอาจจะถามว่าคะแนนของวิชาที่กำหนดไว้กับคะแนนของ rubric ไม่เท่ากันจะให้เปลี่ยนไหมก็กด change เรียบร้อยครับ แค่นี้อาจารย์ก็ได้ rubric ออกมาเพื่อ ใช้ในวิชาของอาจารย์แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ผมคิดว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ นะผมเองจริงๆก็ต้องสารภาพว่าเพิ่งเริ่มทำ rubric ได้ไม่กี่ปี แต่หลังจากที่ทำไปแล้วรู้สึกว่าเป็นเครื่องมือที่ดีมาก ในการสื่อสารกับนักศึกษาตรวจก็ตรวจง่ายมาก ผมชอบที่สุดเลยเวลา ผมฟัง present โครงงานของนักศึกษานะผมถือ iPad ไว้ตัวหนึ่ง ผมทำ rubric ไว้เรียบร้อยละนะแยกระดับไว้แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเด็ก present เสร็จปุ๊บผมจิ้มคะแนนนะครับตาม rubric นะก็ชัดเจนสำหรับคนให้คะแนน ชัดเจนสำหรับคนได้คะแนน แนะนำให้ลองใช้นะครับผม วันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เราพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีครับ